โอ้ย โอ้ย โอเค สวัสดีครับ ก็ คือ แม่ คือยังไงอ่ะ คือมีลูกค้าที่แบบ คือลูกค้าผมอ่ะเขาลูกค้าทั่วไป คนทั่วไปดีกว่า ส่วนใหญ่กีตาร์ตัวนี้จะมีกันทุกบ้าน พอนึกออกไหม คือ Yamaha F310 นะครับ เป็น Yamaha F310 ที่ จะต้องมีกันทุกบ้าน ส่วนใหญ่จะมีนะ F310 F210 ก็จะมีกันนะ ก็คือเขาจะยกเข้ามาติด Transcoustic OS1 อย่างนี้นะครับ เขาจะมาติดระบบไฟฟ้าตัวนี้ว่าเขาก็อยากฟังเสียงรีวิวอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้ทำสักที ไม่เคยทำเลยนะ F310 คู่กับ OS1 ไม่เคยทำนะครับ ก็ ไม่ไหวแล้วครับ ผมว่าก็เอาซะหน่อย แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้แค่จะทำคลิปนะครับ ผมก็จะขายด้วย ก็แล้วผมก็จะใครอยากขอฟังเสียง ผมก็จะส่งลิงก์นี้ส่งให้เขาแล้วกัน ก็ตัวนี้เป็นจะกีตาร์ตัวนี้จะเป็น Yamaha F310 นะครับ เป็นของแท้นะ <laughs> ของแท้นะครับ 100% นะครับ มันมากับกระเป๋าคู่ตัวอย่างนี้นะครับ เป็นฟองน้ำของเขา ถ้าโป่งธรรมดาตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยมันจะอยู่ที่ 4,850 บาทครับ ราคามันขยับขึ้นตลอดนะครับ โป่งธรรมดานะมัน 4,850 แต่ว่าถ้า ติดตั้งตัวนี้ด้วย OS1 ด้วยนะครับ มีลำโพงในตัว มีเอฟเฟกต์ในตัว เชื่อมบลูทูธได้ตัวนี้เลย OS1 คู่กับกีตาร์ Yamaha F310 ตัวนี้ ผมเอาแค่ 6,500 บาทพอนะครับ ก็เพิ่มอีกเท่าไหร่วะ เพิ่มอีก1,000 กว่าบาทนะครับ ใช่ป่ะใช่ป่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ถูกป่ะวะเนี่ย ขอคิดเลขก่อน ใช่ป่ะวะ แป๊บนึงนะครับ 4850ลบ6,500เพิ่มอีก 1,650 นะครับ เพิ่มอีกแค่ 1,650 บาท ก็จะได้จับคู่กันไปเลยเป็นของใหม่มือหนึ่งของแท้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะ ก็รู้แหละของปลอมมันมีนะครับก็ในตลาดออนไลน์เยอะแยะไปหมดนะครับก็ บางทีลูกค้าหิ้วมาอย่างเงี้ยเพิ่งสั่งมาจากแอปแอปนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ มันบางทีมันพูดไม่ได้นะครับมันก็เกรงใจเขานะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครที่ จับจดไม่ใช้คำนี้ดีกว่าใช้กับคำว่ายึดติด <laughs> ไม่เอาก็ใคร ยังไงเดีย ใครที่ยังชอบยามาฮ่าอยู่นะครับใครที่แบบคือผมเข้าใจมือใหม่บางทีแบบเดินเข้าร้านผมมา มี Yamaha F310 ไหม บางทีเรามีอยู่แล้วมี standby ให้อยู่แล้วแต่ว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันใครที่ยังรัก ในโลโก้ในแบรนด์ Yamaha อยู่ อยากติดตั้งอยากจะซื้อพร้อม Transcoustic ก็ ผมมีแล้วผมจัดให้แล้วนะครับปกติจะไม่มีหรอกปกติจะมีผมจะมีโป่งธรรมดาไว้นะครับแล้วก็ ติดตั้งทีหลังอย่างเงี้ยครับมันก็จะโดนบวกแพงกว่าอย่าง 4,850 ติดทีหลัง 2,000 บาทนะอะไรเงี้ยผมก็จับคู่กันไปเลยแล้วกันอยู่ที่ 6,500 บาทโอเคสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับผมมี standby ไว้ให้นะครับ 6,500 บาทเป็นราคาที่ชำระก่อนแต่ว่าถ้าเก็บเงินปลายทางเพิ่มนะครับบวกเพิ่มก็ว่ากันนะโอเค มันมีความเป็นมาตรฐาน มันก็สมควรที่จะขายดีแหละนะครับเพราะว่า ถามว่า ความเชื่อที่ว่ากีตาร์ตัวแรกต้อง Yamaha F310 เพราะมันเล่นง่ายมันไม่ง่ายหรอก มันมาจากโรงงานมันไม่ง่ายหรอกนะครับสายมันสูงปี๊ดมาเลยยังไงก็ต้องเซ็ตนะครับมันแต่ก็เข้าใจแหละบางทีแบบผู้ใหญ่แนะนำลูกหลานอะไรเงี้ยครับมันจะเล่นง่ายถ้าเกิดออกจาก shop มาเลยเปิดกล่องมาปึ้งตั้งสายมันไม่ง่ายหรอกไม่ง่ายเลยนะครับยังไงก็ต้องปรับบาร์ล่างนะครับแต่บาร์บนอย่าไปยุ่งกับมันนะฮะมันดีอยู่แล้วส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ 99% แต่งแค่บาร์ล่างก็พอนะครับแล้วก็ดูคอหน่อยถ้าคอมันโยกแบบนั้นก็ขันคืนไปด้านหลังหน่อยก็ แล้วก็ดูก็ได้ครับแบบบ้านๆเลยอะถ้าคอมันโยกแล้วก็ กดประแจขันคอข้างในหันให้มันกลับแต่ยังไงก็ต้องมาปรับตรงนี้นะครับมันไม่ง่ายหรอกแต่ว่า มันอยู่ที่การปรับแต่งนะครับก็ถ้าเกิดถามว่าแล้วตัวอื่นมันเล่นไม่ง่ายหรอกีตาร์แบรนด์อื่นมันไม่เล่นง่ายหรออะไรเงี้ยครับมันก็ต้องปรับแต่งนะครับ นึกออกไหม บางทีผม มันดีนะไอตัวเนี้ยคือเพราะอะไร พอเวลากีตาร์ยามาฮ่าใช่ไหมผมเห็นลงขายมือสองตลาดออนไลน์เยอะนะครับก็ มันราคามันไม่หล่นนะครับสมมติว่าซื้อไป 4,850 บาทใช่ไหม ซื้อไปสิอาจ2เดือนอาจจะขายได้สัก 3,000 3,500 มันก็ยังขายได้ก็ยังมีหมุนเวียนในตลาดมือสองอยู่เพื่อที่จะอัปเกรดรุ่นอื่นก็ลองดูนะครับมันก็จะเห็นกันเรื่อยๆ แต่กีตาร์ มันก็ไม่ได้จริงๆมันแล้วแต่นะมันจะมาเทียบกันราคาตกไม่ตกมันแล้วแต่คนขายพอใจราคาไหนก็ขายไปแล้วกัน อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆไม่รู้พูดทำไมนะโอเคก็ฝากด้วยแล้วกันนะว่ามีแล้วนะครับมีพร้อมจำหน่ายก็สั่งซื้อได้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยัง เป็น Idol FC กับ Yamaha นะครับ F310 ถ้าเกิดว่าเราติดไฟฟ้าอย่างเงี้ย ติดไฟฟ้าอย่างนี้แล้วอ่ะมันเป็นการดัดแปลงนึกออกไหมมันเป็นการดัดแปลงมันกีตาร์มันเป็นของแท้นะครับมันเป็นการดัดแปลงเราไม่สามารถขึ้น บริษัทไปให้เขาปรับแต่งหรือ service ได้ถ้าเกิดติดตั้งจากระบบไฟฟ้าอย่างนี้แล้วมันจะหมดประกันทันทีนะครับจะกลายเป็นประกันร้านก็ประกันผมนั่นแหละมีอะไรก็แจ้งมาไม่มีปัญหานะครับ โอเคไปแล้วสวัสดีครับ